ก็อย่างที่ทุกคนสงสัยกันนะครับผมว่าทำไมค่าพลังของผมเนี่ยถึงขยับช้าจังเลยทำไมตั้งนานแล้วพลังยังอยู่ที่ 6 ล้านกว่าๆทำไมไม่ขึ้น 9 ล้าน 10 ล้าน 11 ล้านสักทีนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกไว้ว่าสาเหตุอะไรอ่ะที่ทำให้พลังของผมเนี่ยมันขยับช้าแล้วส่วนไหนที่ผมพลาดไปเดี๋ยวผมจะรวบรวมให้ทุกคนได้รับชมใน part นี้กันเลยแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม MapleStory R Evolution กันอีกเช่นเคยกันนะครับอย่างที่เราสงสัยกันนะครับในส่วนของเรื่องค่าพลังนะว่าทำไมค่าพลังของผมเนี่ยถึงขยับช้าจังเลยพลังไม่ไปไกลสักทีทำไมเกิดจากสาเหตุอะไรใน part เนี้ยเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องสาเหตุกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสาเหตุต้นๆก่อนเลยแล้วกันนะครับต้องบอกก่อนว่าเกม MapleStory R เนี่ยก็ได้ทำการเปิดให้เราได้เล่นเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับก็เข้าเฟสของเดือนที่2ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากช่วงที่ผ่านมาครับมันมีช่วงระยะเวลาในช่วงหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยไม่ได้ไต่คอนเทนต์ต่อแล้วก็หยุดการเดิน quest หลักๆไปนะครับในช่วงแรกๆเนาะมันจะมีการเดิน quest ไปเรื่อยๆใช่ไหมทุกคนแล้วเวลาไปปุ๊บมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราไปต่อไม่ไหวซึ่งในช่วงนั้นครับผมแทบจะไม่ได้เดินเนื้อเรื่องหลักเลยนะครับแม้แต่นิดเดียวเนื้อเรื่องหลักไม่ได้เดินไม่ได้กลับไปเคลียร์คอนเทนต์เก่าๆหรือแม้กระทั่งการร่วมกิจกรรมต่างๆที่มันผ่านมาในช่วงแรกๆนะครับในช่วงนั้นนะผมแทบไม่ได้ร่วมกิจกรรมอะไรเลยถึงจะร่วมก็ร่วมน้อยไม่ได้แบบเอาของดีสุดๆนะครับหรือว่าเก็บของให้สุดนะครับอันนี้คือช่วงแรกที่ผมพลาดไปอันที่2ครับนั่นคือการสุ่มกาชาภายในเกมนะครับการสุ่มกาชาภายในเกมนะครับมันก็จะมีอยู่2แบบนะครับนั่นคือ การสุ่มสัตว์เลี้ยงการสุ่มการ์ดแล้วก็การสุ่ม costume นะครับหลังจากที่เราสุ่มตัวละครไปช่วงนั้นนะต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องของสัตว์เลี้ยงว่าเอ้ยแต่ละสายอาชีพอะควรใช้สัตว์เลี้ยงอะไรจนกระทั่งเล่นมาสักพักแล้วเราเริ่มทำความเข้าใจใช่ปะซึ่งในช่วงแรกอะพอเราไม่เข้าใจเนี่ยผมก็ทำการสุ่มแบบบ้าคลั่งสุ่มไปเรื่อยสุ่มเรื่อยเปื่อยนู่นนี่นั่นครับเราไม่ได้สังเกตว่าจริงๆแล้วไอสัตว์เลี้ยงพวกนั้นเนี่ยเราสามารถหาแลกจากร้านค้าได้หาแลกจากจุดนี้ได้และสุ่มแค่ระดับนี้ก็เพียงพอแล้วแล้วก็ที่เหลือก็เอาไปสุ่มกับการ์ดนะครับเพราะว่าพอระบบการ์ดเปิดผมก็โถมการ์ดเต็มที่เลยแล้วไม่ได้จัดเซตการ์ดที่มันเป็นระบบนะครับจะสังเกตว่าการ์ดผมในเป้เนี่ยคือแทบจะกระจัดกระจายกันมากนะครับระบบการ์ดคือช่วงนั้นนะคือเราไม่ได้จัดแบบจริงๆจังๆการ์ดที่ใช้อ่ะก็เลยแบบเป็นการ์ดแบบกระจัดกระจายมั่วไปหมดเลยในช่วงนั้นกว่าผมจะเริ่มกลับมาจริงจังแล้วก็กลับมาโฟกัสกับเกมนี้ก็ผ่านไปประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับแล้วก็เพิ่งเริ่มกลับมาโฟกัสเลยทำให้พลังในช่วงนั้นน่ะเริ่มกลับมานะครับจากที่มันหายเงียบไปเลยนะครับแล้วก็เริ่มกระเตื้องกลับมาแต่ถ้าจะถามว่ายังจะตามทันคนที่เติมไปอยู่ไหมก็บอกได้เลยว่ายังไม่ได้ทันเพราะเราพลาดในส่วนของกิจกรรมไปค่อนข้างเยอะนะครับอย่างต่อมาครับในเหตุผลที่3ที่เราพลาดไปนะครับนั่นคือการเติมแพ็คสะสมนะครับจะสังเกตว่าผมเติมเกมก็จริงไว้ทุกคนแต่นะครับผมพลาดอย่างหนึ่งไว้ก็คือเวลาผมเติมผมไม่ได้โฟกัสในส่วนของโบนัสการเติม คือมันต้องบอกว่าไอ้โบนัสการเติมนะครับมันจะมีในส่วนของโบนัสการเติมสะสม ในส่วนนี้มันจะมีของรางวัลที่แตกต่างกันไปนะครับตามแต่ละช่วงแต่ละกิจกรรมนะครับการเติมของผมแต่ละครั้งเนี่ยผมไม่ได้สนใจว่าในช่วงนั้นเนี่ยโบนัสการเติมเนี่ยมันได้ของรางวัลอะไร ผมเติมก็คือเติมมาแบบสุ่มกาชาบ้างเติมนู่นนี่นั่น คือเราเติมแบบไม่ได้โฟกัสในจุดที่มันสำคัญจริงๆเว้ยคือเราเติมคือการเติมก็คือเติมเฉยๆอ่ะเอาง่ายๆถ้าเราเติมแล้วก็อยากให้มันเกิด ประโยชน์สูงสุดนะครับอันดับแรกคือคุณต้องดูกิจกรรมการเติมสะสมก่อนว่ากิจกรรมการเติมสะสมช่วงนั้นน่ะเราเติมแล้วเราได้อะไร ถ้าเราเติมช่วงนี้นะครับคุณจะได้เศษมุกวิญญาณราชาผีเสื้อ ซึ่งไอเศษมุกวิญญาณเนี่ยครับสามารถ craft มุกวิญญาณได้ และมุกวิญญาณเนี่ยคุณจะได้รับพลังหรือว่า CP up ไปอยู่ที่ประมาณ 470,000 โดยประมาณนี้ยังไม่ได้บวกการตีบวกนะแค่ปลดล็อกก็ได้มาแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือคุณสามารถได้รับหินตีบวกแล้วก็ เศษโทเทมดับเมเปิลสีทองอันนี้ก็เอาไว้อัพขั้นโทเทมได้นะครับแล้วก็ผงเนี่ยดีมากๆอันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้ในช่วงนี้เรียกต่อมาครับ ทุกการเติมแต่ละครั้งครับมันจะมีพวกบัตรพาสบัตรรายเดือนนะครับต่างๆเนี่ยหรือว่าแพ็กการเติบโตไอเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆครับถ้าอยากจะเติมจริงๆหรือว่าใครคิดว่าจะเติมเนาะ คือพวกนี้มันค่อนข้างคุ้มครับไม่ว่าจะเป็นพวกเศษต่างๆเนาะแพ็กการเติบโตเวลาเพื่อนเติมครับเนี่ยเพื่อนจะได้รับเนี่ยผลึกมานาในการตีบวกการ์ดนะครับแล้วก็ได้รับการ์ดส้มเว้ย อย่างน้อยอ่ะ1ใบนะครับจะเป็นการ random เนี่ยเราก็เอามาสามารถมาสะสมการ์ดแต่ละใบแต่ละใบไปได้นะครับคือถ้าจะเติมไม่คุ้มเนี่ย ควรเติมพวกแพ็คเนี่ยสะสมกันไปนะครับอย่าไปถมแค่แบบว่าเอ้ยมีแพ็คอะไรเติมก็คือกดเติมไอเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเนาะเอามาเติมกับพวกแพ็คพวกเนี้ยมันจะประโยชน์ระยะยาวแล้วก็พวกบัตรรายเดือนนะครับที่คุณจะได้รับรายเดือนทั่วไปกับรายเดือนขั้นสูงสุดเนี่ยที่จะได้รับในส่วนของแต้ม VIP นะครับเพชรแล้วก็ที่สุ่มกาชาแล้วก็สิ่งที่เราจะได้รับแต่ละวันแต่ละวันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆครับแต่ในส่วนนี้ผมไม่ได้โฟกัสในการเติมในตอนนั้นก็เลยจะเป็นอะไรที่พลาดไปนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยพอผมเริ่มกลับมาโฟกัสแล้วนะครับผมก็เริ่มมาดูกิจกรรมต่างๆแล้วก็มาร่วมกิจกรรมให้มันมากขึ้นเพื่อที่เราจะได้รับของรางวัลเนี่ยให้มันคุ้มค่านะครับในส่วนของกิจกรรมก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นพวกอีเวนต์ ชายหาดฤดูร้อนที่จะมี แพ็คต่างๆมาให้เราเติมนะเว้ยทุกคนเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่า ทุกครั้งที่เราเติมในแพ็คพวกนี้หลักๆที่เพื่อนจะได้รับกลับมาครับก็คือพวก ตั๋วสุ่มนะครับแล้วเอามาสุ่มกาชาแฟชั่นเนี่ยเวลาเราได้กาชามาก็สุ่มแฟชั่นพอได้แฟชั่นคุณก็สามารถ boost ในส่วนของค่าพลังไปได้แล้วก็แฟชั่นในตัวเกมครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องสุ่มเสมอไปนะครับเพราะว่าแฟชั่นเนี่ยมันจะมีจากการร่วมกิจกรรมต่างๆและแม้กระทั่งการเดิน quest ในเรื่องเดิน quest หลักนะครับการเคลียร์ content ด่านซ้ำๆตามเงื่อนไขที่ตัวด่านแต่ละด่านเนี่ยได้กำหนดนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถได้รับ costume แฟชั่นเพื่อปลดล็อกค่าแฟชั่นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเหล่าเหตุผลที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าไอเนี่ยสาเหตุที่ค่าพลังของผมขยับช้า เพราะอะไรนะครับ จากนั้นแล้วอ่ะผมเริ่มกลับมาโฟกัสอ่ะจะสังเกตว่าพอโฟกัสกลับมาอีกทีอ่ะพลังผมเนี่ยแทบจะ up ในแบบ 2-3 วันล้านหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือจะมาใน step ของสายฟรีนะ ผมอาจจะไม่ได้เติมหนักเหมือนช่วงแรกนะครับ หรือว่าเติมมั่วไปแล้วนะครับ เราจะโฟกัสอะไรแพ็คสำคัญ ผมก็จะเติมแพ็คนั้น ส่วนไหนรู้สึกว่าไม่คุ้มค่าสำหรับผมเนี่ย ผมก็จะไม่ทำการเติมแพ็คเหล่านั้นนั่นเอง ที่เหลือเราก็ค่อยๆขยับกันไปได้นะครับเนี่ยพวกฉายาก็จะช่วยปลดในส่วนของ CP เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูคลิปนี้ไว้เป็น standard แล้วกันนะครับ ว่าพลังณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 6,890,000นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูอีกสัปดาห์ต่อมาเนี่ย พลังผมก็น่าจะแตะหลัก 10 ล้านบวกๆไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิควิธี ต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ยพลังมัน boost ค่อนข้างง่าย แต่ถ้าอยาก boost เร็วก็จะทำการเติมแพ็คที่มันค่อนข้างคุ้ม ก็จะช่วย boost พลังได้ในระดับหนึ่งเลย แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสายฟรีผมบอกว่าเราก็สามารถไปได้นะ ไปได้เรื่อยๆนะครับในส่วนค่าพลัง แนะนำเล่นพวก status เป็นหลักนะครับ เอา status สูงๆเนี่ยก็จะทำให้เราเล่นคอนเทนต์เนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหตุผลที่ทำไมพลังผมถึงไปช้านะครับ ก็ต้องบอกว่าเราหายไปช่วงหนึ่งเลย แล้วพอเรากลับมาเล่นทำให้เราต้องแบบตามเก็บแต่ละอย่างไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยแบบว่าทำให้พลังเราค่อนข้างช้า แต่ถามว่าเราสามารถตามทันได้ไหมในระดับหนึ่งก็ตามทันได้ครับ แต่ถ้าตามทันระดับ top serv เลยนี่ก็คือคงไม่ไหวนะครับ ก็อาจจะต้องเติมหนักเป็นพิเศษแล้วก็รอกิจกรรมที่มันจะ rerun กลับมาอีกรอบเนาะใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะครับ ส่วนใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไร หรือว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ